สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สายสุขภาพต้องมานะคะ เดี๋ยววันนี้หญิงจะทำลูกชิ้นเต้าหู้บร็อคโคลี่กันค่ะ มาค่ะขยับมาใกล้ๆนะคะ เราจะลงมือทำกันแล้วค่ะ แล้วหญิงก็จะมาซอยบร็อคโคลี่นะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยนะคะ เต้าหู้หนึ่งชิ้นนะคะ แล้วก็ใช้ไข่สองฟองนะคะ ว้าวดูสิคะ ไข่หนึ่งฟองแต่มีไข่แดงสองฟองนะคะ ว้าวๆน่าดูเลยค่ะ ไข่สองฟองแต่มีไข่แดงสี่เลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ทุกอย่างได้หมดเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาขยำเต้าหู้กับไข่ให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ทุกคน พอเข้ากันแล้วนะคะ ก็จะใส่บรอกโคลีหนึ่งถ้วยนะคะ แครอทหนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็ต้นหอมหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แป้งทอดกรอบหนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยพริกไทยหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วหญิงก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ทุกคน หลังจากคลุกเคล้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หญิงก็จะใส่อกไก่หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ แล้วก็ขยำส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ทุกคน หลังจากเข้ากันเป็นเนื้อเดียวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาปั้นเป็นลูกๆกลมๆให้เหมือนลูกชิ้นกันเลยนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะต้องอยากได้ลูกเล็กหรือลูกใหญ่ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ทุกคน หญิงก็จะปั้นประมาณนี้นะคะ แล้วหญิงก็จะปั้นจนหมดเลยนะคะ ทุกคนต้องลองทำทานดูนะคะ แล้วทุกคนจะรู้ว่าจะเป็นลูกชิ้นที่อร่อยมากๆเลยค่ะ และมีประโยชน์ด้วยนะคะ ทุกคน เราก็จะมาเตรียมตัวทอดกันเลยนะคะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปครึ่งนึงนะคะ แล้วหญิงก็ใส่ลงไปเลยนะคะ ดูสิคะ เราเราก็จะรอให้ลูกชิ้นนั้นลอยขึ้นมาก่อนแสดงว่าสุกนะคะ แต่อย่าใช้ไฟแรงมากนะคะ เพราะจะทำให้ลูกชิ้นของเราไหม้ได้นะคะ ทุกคน แล้วลูกชิ้นของหญิงก็ลอยแล้วนะคะ แต่หญิงจะให้กรอบกว่านี้หน่อยค่อยเพิ่มสีให้รู้สึกว่าเป็นสีน้ำตาลแล้วเราก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะทุกคน หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน ทุกคนดูสิคะสีเหลืองแล้วก็น่าจะกรอบมากๆเลยค่ะ อันเป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะ หญิงก็จะเอาขึ้นจากน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ที่กระดาษซับน้ำมันกันเลยค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีเราก็ใช้กระดาษรองซับน้ำมันก่อนนะคะ เพื่อจะได้ดูดซับน้ำมัน จะได้ทำให้ลูกชิ้นของเราอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ และหญิงก็เสร็จแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟให้ทุกคนในบ้านทานได้แล้วนะคะ ทานกับอะไรก็อร่อยนะคะ หรือว่าจะทานกับซอสมะเขือเทศกับมายองเนสก็อร่อยนะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะทานกับอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาลองชิมกันดูนะคะ ว่าเต้าหู้ของหญิงจะอร่อยกันขนาดไหนนะคะ ลูกชิ้นที่เด้งกรอบข้างในดูสิคะทุกคน ข้างในก็จะนุ่มมากๆเลยนะคะ ข้างนอกก็จะกรอบมากๆเลยค่ะ กรอบนอกนุ่มในกันไปเลยนะคะ แล้วหญิงก็ชิมแล้วนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน อย่าลืมไปทำทานกันดูนะคะ ถ้าคลิปของหญิงมีประโยชน์ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามหญิงด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ